สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปกลยุทธ์การลงทุนโดย Phillip Fund SuperMart ที่จะมาอัปเดตภาพรวมตลาดแบบย่อยง่าย พร้อมกลยุทธ์การลงทุนเป็นประจำทุกสัปดาห์ โดยในวันนี้ก็จะเป็นสรุปกลยุทธ์การลงทุนประจำสัปดาห์ที่ 31 พฤษภาคม ถึง 6 มิถุนายน 2565 ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐปรับเพิ่มขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยปิดบวกได้อย่างแข็งแกร่งมากกว่า 6% ทั้ง 3 ตลาดค่ะ หลังจากมีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง 7 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ โดยเป็นการฟื้นตัวในเกือบทุกกลุ่มอุตสาหกรรม เนื่องจากนักลงทุนได้คลายความกังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อภายในประเทศค่ะ จากการที่ดัชนีวัดเงินเฟ้อหลายๆตัวนะคะ ได้ส่งสัญญาณว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยอาจจะผ่านจุดพีคไปแล้ว โดยล่าสุดค่ะทางสหรัฐก็ได้มีการประกาศตัวเลข PCE หรือว่าดัชนีราคาใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล ซึ่ง PCE เนี่ยมันเป็นมาตรวัดอัตราเงินเฟ้อที่ทางเฟดได้ให้ความสำคัญค่ะ ได้มีการปรับตัวลงมาอยู่ที่ 6.3% ในเดือนเมษายน แม้ว่าจะยังอยู่ในระดับที่สูงรอบ 40 ปีนะคะ แต่ก็ถือว่าชะลอตัวลงค่ะ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าที่ 6.6% และนี่ก็ถือเป็นปัจจัยบวกที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ หลังจากมีความกังวลมาตลอดทั้งเดือนนะคะ ว่าทางเฟดอาจจะมีการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 0.75% แต่ว่าอย่างไรก็ตามทางเฟดเองเขาก็มีความพยายามนะคะ ที่จะออกมาสื่อสารอย่างต่อเนื่องว่าจะมีการปรับขึ้นเพียงครั้งละ 0.5% ในการประชุม 2 ครั้งถัดไป แล้วเขาก็มองด้วยว่ามันเป็นเรทที่เหมาะสมแล้ว อีกทั้งก็ยังมองด้วยว่าเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้ยังไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะเกิด recession ค่ะ จากภาพตลาดแรงงานที่ยังดีอยู่ ซึ่งในอาทิตย์นี้นะคะ ก็จะมีการประกาศตัวเลขแรงงานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่า non farm payroll แล้วก็อัตราการว่างงานเดือนพฤษภาคมค่ะ ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าตลาดแรงงานสหรัฐตอนนี้เนี่ยมีความแข็งแกร่งแค่ไหนนะคะ เนื่องจากว่าก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่กระทบต่อการดำเนินนโยบายทางการเงินของทางเฟดด้วยค่ะดังนั้นนะคะ มุมมองการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐสำหรับใครที่เล่นสั้นในกองทุนรวมตอนนี้ยังคงไม่แนะนำค่ะ แต่ถ้าหากใครอยากลงทุนยาวๆนะคะ ก็สามารถถือต่อได้ หรือสามารถทยอยสะสมได้เมื่อมีการย่อตัวค่ะถัดมาด้านตลาดหุ้นยุโรปก็ปิดบวกไปในสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ จากความคาดหวังว่าอัตราเงินเฟ้อน่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว ประกอบกับทางธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ได้ส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งก็จะเป็นการช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ เรายังคงต้องติดตามในเรื่องของผลกระทบจากราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากทางสหภาพยุโรปได้ระงับการนำเข้าน้ำมัน 2 ใน 3 จากรัสเซียค่ะ รวมถึงจับตาการประชุมกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือว่า OPEC ในวันที่ 2 มิถุนายนนี้ด้วยค่ะ สำหรับดัชนี Stoxx 600 เรายังคงมุมมองให้เป็น underweight นะคะ เพราะถึงแม้ว่าดัชนีจะมีมูลค่าถูกมาก แต่ว่าก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงค่ะ ในขณะที่ระยะสั้นอาจจะมีการฟื้นตัวได้ตาม sentiment ของตลาดหุ้นโลก แต่คาดว่าอาจจะถูกจำกัดด้วยความเปราะบางของพื้นฐานเศรษฐกิจ รวมถึงปัจจัยเสี่ยงอื่นๆค่ะ มากันที่ฝั่งเอเชียนะคะ ตลาดหุ้นญี่ปุ่น เราก็ยังคงแนะนำให้ทยอยสะสมได้เมื่อมีการย่อตัวค่ะ โดยนโยบายทางการเงินของญี่ปุ่นก็ถือว่าแตกต่างไปจากทางสหรัฐนะคะ ก็เลยทำให้ค่าเงินเยนยังคงอ่อนค่าอยู่ ในขณะที่รัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้มีการออกมาตรการลดผลกระทบเงินเฟ้อเพื่อช่วยเหลือประชาชนค่ะ รวมถึงทางฝั่งธนาคารกลางญี่ปุ่นเองก็ได้มองว่าเรื่องเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ cost push นะคะ หรือว่ามาจากทางฝั่ง supply ราคาพลังงานเพิ่มขึ้นนะคะ มากกว่าที่จะมาจากทางเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างร้อนแรงค่ะ ก็เลยทำให้ทางธนาคารกลางญี่ปุ่นยังยืนยันที่จะใช้นโยบายแบบผ่อนคลายต่อไปค่ะ นอกจากนี้การเริ่มเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวของญี่ปุ่น รวมไปถึงการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ของจีน ที่เป็นคู่ค้าสำคัญของญี่ปุ่น ก็ถือเป็นอีก 2 ปัจจัยหนุนที่จะช่วยให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นกลับมาขยายตัวได้ในไตรมาส 2 แล้วก็สร้าง sentiment เชิงบวกให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นค่ะ โดยกองทุนที่เราแนะนำนะคะ ก็ยังคงเป็นกองทุน Asset Plus NGF ค่ะมาดูกันต่อที่ตลาดหุ้นจีนค่ะ ช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ทางเซี่ยงไฮ้มีการประกาศคลายล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนี้ พร้อมงัดมาตรการกระตุ้น 50 ข้อ ตั้งแต่การลดหย่อนภาษี อนุญาตให้ก่อสร้างมากขึ้น ให้เงินอุดหนุนทางด้านแรงงานนะคะ แล้วก็ส่งเสริมการบริโภค ส่วนทางด้านปักกิ่งก็ผ่อนคลายให้คนสามารถเดินทางไปมาสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงจนอยู่ในระดับที่ทางการสามารถควบคุมได้พร้อมกันนั้นทางนายกจีนนะคะ คุณลีเค่อเฉียง ได้มีการประชุมฉุกเฉินกับตัวแทนของรัฐบาลท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ แล้วก็บริษัทด้านการเงินค่ะ โดยเน้นย้ำนะคะ ให้เร่งกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายเพิ่มความพยายามในการลดอัตราการว่างงานค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นการสะท้อนนะคะ ว่าจีนเขาก็ไม่ได้นิ่งดูดายเรื่องเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงในช่วงที่ผ่านมา ด้วยเหตุนี้เองนะคะ บวกกับในเรื่องของ valuation ที่อยู่ในระดับที่ว่าน่าสนใจแล้วนะคะ เราจึงได้มีการปรับมุมมองบวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ให้เป็นทยอยเข้าสะสมในกองทุนหุ้นจีนค่ะ โดยมีกองทุนแนะนำเป็นกองทุน SCB CHA KTA Share และ KFC Mega ค่ะ ซึ่งเป็นการลงทุนในกลุ่ม A Share นะคะ หรือว่าหุ้นจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะ ถัดมาที่ตลาดหุ้น India ค่ะ เรายังคงมุมมองให้เป็น Wait and See ระมัดระวังการลงทุนค่ะ เนื่องจากนโยบายทางการเงินยังเป็นไปแบบเข้มงวด เพื่อเป็นการควบคุมเงินเฟ้อนะคะ แล้วก็ราคาตลาดหุ้น India ก็ยังถือว่าอยู่ในโซนแพงค่ะ เมื่อเทียบกับตลาดหุ้นของประเทศต่างๆ ในโซนเอเชียด้วยกันนะคะสำหรับประเด็นที่ต้องติดตามนะคะ ก็จะเป็นการประชุมของธนาคารกลาง India ในวันที่ 6-8 มิถุนายนนี้ค่ะ ถัดมาที่ตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็ยังคงมุมมองให้เป็น wait and see เช่นเดียวกันค่ะ โดยเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ Set Index ก็สามารถฟื้นตัวขึ้นได้ โดยเป็นบวกขึ้นนะคะ ประมาณ 1%ค่ะ แล้วก็น่าจะได้รับปัจจัยบวกจาก sentiment ตลาดโลกที่ดีขึ้นนะคะ แต่ก็มองว่าตลาดหุ้นไทยอาจจะยังไม่สามารถ rebound ได้มากไปกว่านี้ค่ะ ซึ่งจุดเข้าที่น่าสนใจน่าจะต้องต่ำกว่านี้นะคะ ประมาณ Set Index ที่ 1,550 ถึง 1,580 ในการลงทุนระยะยาวค่ะ นอกจากนี้นะคะจะเห็นว่าหุ้นขนาดใหญ่ได้ outperform ไปแล้ว จึงมองว่าใน 2-3 เดือนข้างหน้านี้นะคะ หุ้นขนาดกลางถึงเล็กน่าจะกลับมา perform ก็เลยมองว่ากองทุนกลุ่มหุ้นขนาดกลางแล้วก็เล็กอย่างกองทุน Asset Plus SME TLM SEQ และ ABSM น่าจะเป็นกองทุนที่น่าสนใจในช่วงนี้ค่ะถัดมาที่ตลาดหุ้น Vietnam นะคะ ก็สามารถปรับตัวขึ้นได้จากการที่มีการประกาศว่าจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่อาจมีมูลค่าสูงถึง 35,000 ล้านดอลลาร์ค่ะ โดยครอบคลุมตั้งแต่การใช้นโยบายการคลัง การลดภาษี การพัฒนาระบบขนส่ง ไปจนถึงการอุดหนุน แล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด-19 ค่ะ โดยเรานะคะมองว่ากองทุน Principal VNEQ แล้วก็กองทุน Asset Plus Viet นะคะ 2 กองทุนนี้ยังคงน่าสนใจค่ะ แต่อาจจะต้องรอนะคะให้ตัวดัชนี VN30 ปรับตัวลงมาอยู่ในแนวรับแรกนะคะ สักประมาณ 1,280 แล้วก็ให้แนวรับที่ 2 ที่ 1,250 ค่ะถัดมาในส่วนของกลุ่ม commodity นะคะ เริ่มกันที่ราคาน้ำมัน ก็ยังขึ้นต่อยังไม่หยุดค่ะ แต่ว่ามองว่าอาจจะมีupside ที่จำกัดนะคะ แล้วก็ต้องติดตามเพิ่มเติมในเรื่องของการประชุม OPEC วันที่ 2-3 มิถุนายนนี้ ซึ่งตลาดก็คาดว่าทาง OPEC ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายในเรื่องของการเพิ่มกำลังการผลิตสักเท่าไหร่ค่ะ หลังจากที่ทางหลายประเทศได้เรียกร้องให้ทาง OPEC เพิ่มกำลังการผลิตเพื่อให้ราคาน้ำมันปรับตัวลงมานะคะ แต่ว่าถ้าหากทาง OPEC ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายสักเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นมาทดสอบที่จุดสูงสุดของปีได้ที่แถวระดับ 130 เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ และสำหรับในเรื่องของความต้องการการใช้น้ำมันก็ถือว่ายังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ จากการเปิดเมืองของหลาย ๆ ประเทศในโซนเอเชีย ซึ่งรวมถึงเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่ถือว่าเป็นเมืองท่าขนส่งอันดับที่ 3 ของโลก แล้วก็มองว่าถ้าหากจีนเนี่ยเขาพร้อมที่จะเปิด แล้วก็อัดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเต็มที่ในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่า demand การใช้น้ำมันก็จะยังคงสูงต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะในช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงหน้าร้อนของทางสหรัฐค่ะ ก็จะมีการใช้รถใช้อะไรต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะยิ่งเป็นการช่วยหนุนให้ราคาน้ำมันอยู่ในระดับที่สูงต่อไปค่ะ ดังนั้นนะคะทางเราจึงยังคงมุมมองให้เป็น slightly overweight สำหรับการลงทุนในน้ำมันค่ะ โดยกองทุนแนะนำนะคะก็จะเป็นกองทุน KT Energy โดยสัดส่วนการลงทุนที่แนะนำก็ไม่ควรเกิน 10% ของพอร์ตการลงทุนทั้งหมดค่ะ และสุดท้ายในส่วนของทองคำค่ะ โดยราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากทิศทางของค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะ รวมไปถึงอัตราเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับที่สูง ดังนั้นเราจึงยังคงแนะนำให้สามารถถือครองทองคำเพื่อเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อนะคะ โดยมีสัดส่วนการลงทุนที่แนะนำประมาณ 5-7% ของพอร์ตการลงทุนทั้งหมดค่ะ โดยกองทุนที่แนะนำจะเป็นกองทุน SCB Gold H ค่ะ เพื่อไม่ให้
กองไหนที่บอกว่ากองไหนดีกองไหนเด่นนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับพี่เตยก็สำหรับกองทุน Global Infrastructure นะครับก็เป็นกลุ่มกองทุนที่ทางทีมเนี่ยมองว่าเป็นสินทรัพย์หนึ่งที่เอามาช่วยเสริมการกระจายความเสี่ยงให้กับพอร์ตเราได้นะครับผมเพราะว่าความเป็นกองทุน Global Infra เนี่ยมันคือสินทรัพย์หรือหุ้นกลุ่มที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับทางด่วนไฟฟ้านะครับผมต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ต่อให้เกิดวิกฤตต่อให้เกิดสถานการณ์ ที่ไม่ดีในภาวะเศรษฐกิจเนี่ยยังไงของพวกนี้ก็ยังสามารถยังมีคนใช้บริการอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่เอามาเสริมในพอร์ตเพื่อช่วยลดความผันผวนได้นะครับผมก็ ไปกองอะไรกันบ้างนะครับมีกองพวกนี้เยอะไหมและกองไหนน่าสนใจก็จะไปนั่งเจาะดูกันนะครับผมก็ตารางนี้นะครับผมเป็นตารางเปรียบเทียบกองทุนที่กลุ่มเป็นกลุ่ม global infrastructure นะครับผมเป็นที่เรียกว่าเป็น infrastructure ทั่วโลกนะครับผมก็ต้องบอกครับว่ามีอยู่ไม่เยอะแต่ก็ไม่น้อยนะครับผมต้องบอกว่า มีตั้งแต่กองที่อยู่มานานหน่อยอย่างของ SCB นะครับ SCB GIF นะครับผมมีมาตั้งแต่ปี 2015 นะครับผมแล้วก็ตามกันมาเรื่อยๆคือตามไปตารางด้านขวาคอลัมน์ทางขวานะครับ Principal GIF TMB G Infra นะครับผม KKP ของภัทรนะครับ G Infra นะครับผมหรือของกสิกร Tisco กรุงศรีบัวหลวงก็มี Global Infra ให้เลือกใช้นะครับผม ประเด็นที่น่าสนใจของแต่ละที่เนี่ยเป็นยังไงก็ต้องบอกครับว่าจริงๆถ้าในเชิง performance เนี่ย SCB GIF เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่อยู่มานานแต่ว่าไม่ได้แก่เพราะอยู่นานนะครับฝีมือเขาดีด้วยนะครับผม performance เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าในกลุ่ม Global Infra เนี่ยลงทุนมักจะลงทุนแบบ feeder fund นะครับผมไปลงกองทุนแม่กองหลักกองเดียวนะครับผมจะมีของ Tisco ที่มีความเป็นสไตล์ของ Fund of Fund นะครับคือเลือกหลายแม่หน่อยนะครับผมกลับมาที่ SCB GIF ครับ SCB GIF เนี่ยลงทุนในกองทุนหลักของ DWS นะครับผมก็ถ้าตารางนี้ก็จะเป็นรายละเอียดตาม Fund Fact Sheet แบบคร่าวๆไว้ดูเปรียบเทียบกันง่ายๆนะครับผมอย่างตัวนี้เนี่ยก็เห็นที่ความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาบอกว่าดุลพินิจก็จริงแต่เขาก็จัดเต็ม 90% นะครับผมก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับคนที่ระมัดระวังเรื่องความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะครับแต่ว่าในเชิงค่าธรรมเนียมเนี่ย management fee total fee เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ไม่ได้แพงนะครับผมต้องบอกกองทุนต่างประเทศนะหุ้นต่างประเทศเนี่ย อัตราของค่าธรรมเนียมการจัดการเนี่ยราวๆ 1.6 เนี่ยคือค่อนข้างกลางๆแหละนะครับผมบวกรวมค่าใช้จ่ายอื่นเป็น total fee ราวๆ 1.7 เนี่ยถือว่าไม่ได้บวกแพงมากนักนะครับผมแล้วก็ front end fee อยู่ที่ราวๆ 1.6 นะครับผมก็คือกลางๆนะครับ แล้วก็ไม่มี back end นะครับผมขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับก็เป็นอะไรที่เข้าถึงคนที่เงินลงทุนไม่ได้เยอะมากสามารถเข้าใช้ลงทุนได้นะครับผมมองถัดมาข้างๆกันครับ Principal GIF นะครับของทางบลจ. Principal นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าไปดู performance เนี่ยก็ค่อนข้างไล่เลี่ยใกล้เคียงแข่งกันมากับของ SCB GIF นะครับผมแต่ว่าของตัวเนี้ยเขาจะใช้กองทุนหลักต่างไปนะเป็นของกองทุนหลัก Lazard Global นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็ใช้การ hedge อัตราแลกเปลี่ยนตามดุลพินิจเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้บอกนะครับว่า hedge อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมใน Fund Fact Sheet นะครับผมแล้วก็ Management Fee เนี่ยต้องบอกว่ากลางๆครับ 1.6 คล้ายๆกับตัว SCB แต่ว่าพอเป็น total fee แล้วเนี่ยแอบแพงอยู่หน่อยนะครับข้ามไปถึงเกือบ 2% เลยทีเดียวนะครับผมประมาณ 2%นะครับขณะที่ Front End 1.5 ก็ถือว่าไม่ได้ถูกแต่ว่าไม่ได้แพงนะครับผม แล้วก็ TMB G Infra กับ KKP G Infra เนี่ยต้องบอกว่าใช้กองทุนหลักกองทุนแม่เดียวกันกับของ Principal เลยครับฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของฝีมือผลงานเนี่ยก็จะวิ่งตามแทบจะตามกันมาเลยนะครับผมแต่ของ TMB เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีอะไรเด็ดมากเท่าไหร่นะครับก็จะคล้ายๆกับ Principal นะครับค่าธรรมเนียมการจัดการค่าธรรมเนียมการลงทุนเข้าครั้งแรกเนี่ยคล้ายๆกันนะครับผมแต่ total fee จะถูกกันหน่อยขณะที่ตัวที่น่าสนใจเลยถ้าใครชอบสไตล์เดียวกับของ Principal GIF เนี่ยต้องบอกว่า KKP G Infra ของกรุงไทยภัทรเนี่ยใช้กองทุนหลักเดียวกัน Lazard นะครับผมแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็มีโปรนะครับสำหรับค่าธรรมเนียมขาเข้านะครับตอนนี้ front end เนี่ยส่วนใหญ่จริงๆกองทุนเนี่ย front end ก็อยู่ราว 1.5 นะครับแต่ตอนนี้ของ KKP เขามีโปรงดเว้นค่าธรรมเนียมจนถึง 30 มิถุนายนนะครับฉะนั้นใช้จะเข้ากอง Infra ช่วงนี้ KKP เป็นตัวหนึ่งสำหรับคนที่เน้นของถูกนะค่าธรรมเนียมถูกนะครับแล้วก็นอกเหนือจาก front end ที่มีโปรโมชั่นช่วงนี้ก็ต้องบอกครับว่าตัว Management Fee Total Fee เนี่ยก็จัดว่าฉีกออกมาค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวเก็บอยู่ราวแค่ 1% เท่านั้นครับ total fee ก็ใกล้ราวๆ 1.2 ก็เป็นตัวหนึ่งที่ในเชิงค่าธรรมเนียมฝีมือเก่งไล่เลี่ยลองๆกับ SCB GIF แต่ว่าค่าธรรมเนียมถูกนะบางคนก็จะมีมุมมองนะครับว่าฝีมือผลงานเนี่ยยังไม่ได้ไม่นอนแต่ค่าธรรมเนียมเนี่ยมันแน่นอนแล้วฉันโดนเก็บเท่านั้นเท่านี้ฉะนั้นเนี่ยเน้นของถูกค่าธรรมเนียมถูกก็ KKP เป็นตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับผมถัดออกมาครับผม KG Infra ของกสิกรนะครับตัวนี้ก็ใช้แม่กองทุนหลักเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นนะเป็นของ Morgan Stanley นะครับผมในเชิงค่าธรรมเนียมจริงๆค่อนไปในทางถูกนะครับผมก็ Management Fee เนี่ยอยู่ราวๆ 1.2 เท่านั้นเองครับแต่ว่าเรื่องการ hedge ความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะค่อนข้างกลางๆครับคือ hedge บางส่วนประมาณ 70% นะครับผมไม่น้อยกว่า 75% นะครับผมแล้วก็ในเชิง front end ก็ปกติครับประมาณ 1.5 นะครับผมขณะที่ Tisco GIF เนี่ยเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าเป็นสไตล์ Fund of Fund เนี่ยเขามีกองทุนหลักตัวหนึ่งเป็นของ Lazard อันเดียวกับแก๊ง Principal TMB KKP นะครับผมเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าก็มีอีกส่วนหนึ่งไปลงกอง First Sentinel นะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่ได้ของความกระจายค่อนข้างจะมากกว่ากองอื่นๆทั้งหมดในตรงนี้นะครับผมหาที่ความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนก็เหตุตามดุลพินิจแต่ก็ 90% นะครับผมก็เรียกได้ว่าเหตุทั้งหมดนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ในแง่ของค่าธรรมเนียมก็ถือว่าถูกตรง front end หน่อยแล้วกัน 1% นะครับผมแต่ก็ไม่ถูกเท่า KKP ที่ช่วงนี้มีโปรคือค่าธรรมเนียม front end เข้าฟรีนะครับผมขณะที่ถัดมาครับผมกรุงศรีอินฟรานะครับผมตัวนี้เนี่ยก็ใช้กองทุนหลักไม่เหมือนคนอื่นอีกแล้วนะครับเป็นตัว Credit Suisse นะครับผมเหตุความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งหมดนะครับผม management fee ก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับ 0.7 ก็ถูกที่สุดในหมู่เพื่อนเลยนะครับผม สไลด์หาย <laughs> ครับผมถูกที่สุดในหมู่เพื่อนๆนะครับแต่ว่า front end ก็ปกติครับราวๆ 1.5 ขณะที่กองน้องใหม่สุดๆไปเลยนะครับ B Global Infra ของทางบัวหลวงนะครับผมเพิ่งตั้งกองเมื่อมีนาที่ผ่านมานี่เองนะครับผมก็เหตุความเสี่ยงตามดุลพินิจนะครับผมค่าธรรมเนียมก็เก็บถูกนะครับเอาค่าธรรมเนียมมาล่อใจครับเก็บราวๆ 1% แต่ว่า front end อยู่ที่ 1.5 นะครับก็ยังไม่ได้ใจเท่ากับตัว KKP ตอนนี้นะครับที่เขาฟรีเลยจนถึง 30 มิถุนายนนะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพรวมเปรียบเทียบคร่าวๆนะครับผมในเชิงของข้อมูลตาม Fund Fact Sheet นะครับผมทีนี้ถ้าไปดูในแง่ของผลการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาแต่ละคนเป็นกันยังไงกันบ้างนะครับผมก็อันนี้เนี่ยดูภาพเปรียบเทียบระยะยาวก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นการเปรียบเทียบระยะ 5 ปีกว่าๆนะครับผมเกือบๆ5 ปีนะผมไม่ถึง 5 ปีหรอกประมาณ 4 ปีประมาณ 4 ปี 8 เดือนถ้านับไม่ผิดนะก็จะเน้นกองที่อยู่มานานแล้วพอสมควรนะครับ5กองนะครับผมสิ่งที่เห็นก็คือเห็นแบบเบื้องต้นก่อนเลยก็คือไอ้เส้นสีม่วงที่ตัวชนะสุดเนี่ยของ SCB ตัวที่ตั้งมานานสุดค่อนข้างเป็นตัวหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในแง่ของ Return นะครับผมแต่ว่าถ้าเราไปดูในแง่ของความผันผวนเนี่ยเราก็ต้องบอกเขาว่าSCB ผลงานดีสุดแต่ว่าความผันผวนเนี่ยต้องบอกอยู่ระดับกลางๆของรุ่นนะขณะที่แก๊ง Principal TMB นะครับผมแล้วก็ KKP เนี่ย เป็นกลุ่มหนึ่งที่ performance เนี่ยอยู่กลางๆนะแต่ว่าความผันผวนเนี่ยค่อนข้างหนักเลยส่วนหนึ่งต้องบอกเขาว่าสไตล์กองทุนของ Lazard ของตัว Principal TMB KKP เนี่ยเขาเป็นอันนึงที่มีความกระจุกตัวค่อนข้าง high conviction กว่าเพื่อนหน่อยนะครับฉะนั้นความผันผวนก็จะค่อนข้างหนักนะครับผมขณะที่ Tisco เนี่ยจะเห็นเลยว่าผลงานเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับเพื่อนๆในรุ่นนะแต่ว่าความลดความผันผวนความ SD เนี่ยจะน้อยกว่าเพื่อนเลยด้วยความเป็น Fund of Fund ด้วยนะครับมีการกระจายที่ค่อนข้างมากกว่านะครับผมส่วนคนหนึ่งที่อาจจะดูค่อนข้างอ่อนที่สุดในกลุ่มอ่อนที่สุดในรุ่นก็จะเป็นของกสิกรนะครับคือผลงานเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวท็อปโดดเด่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความผันผวนเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่นะครับผมก็ถ้ามองคร่าวๆเน้น return สูงแต่ว่าผลความเสี่ยงความผันผวนเยอะนิดนึงก็ SCBJF เป็นตัวนี้น่าสนใจที่สุดในรุ่นนะครับผมหาที่ลองมาก็เป็นแก๊ง Principal TMB แล้วก็ KKP นะครับผม ทีนี้เราไปดูภาพระยะสั้นช่วงประมาณ 1 ปีที่ผ่านมาบ้างพวกหนึ่งพอเทียบช่วง 1 ปีเนี่ยเราก็จะเทียบกองได้มากขึ้นนะครับผมก็จะเห็นภาพนะครับว่าช่วง 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแก๊ง Principal TMB KKP เนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างเกาะกลุ่มอยู่ top tier นะครับผมเอาชนะตัว SCB มาได้นะครับผมแต่ว่า SCB เนี่ยก็ไม่ได้แบบว่ากลายเป็นกองที่แย่ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา ก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างอยู่จากที่เก่งสำหรับความเป็นกอง global infra ในกลุ่มด้วยกันนะครับผมขณะที่คนที่ค่อนข้างอยู่โซนที่อาจจะอ่อนกับเพื่อนๆหน่อยนะครับกสิกรก็ยังอ่อนอยู่นะครับผมทิสโก้เนี่ยขยับขึ้นมากลางๆนะครับผมแต่ว่ากรุงศรีเนี่ยที่มาทีหลังไม่นานเนี่ยก็ค่อนข้างจะยังไม่ค่อย perform เท่าไหร่นะครับผม ถัดมาครับดูเรื่อง return ไปเยอะแล้วไปดูในแง่ของ drawdown กันบ้างอันนี้เปรียบเทียบ drawdown ในช่วงประมาณ 5 ปีที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นแล้วว่ากอง global infra เนี่ยเราพูดไปแล้วว่ากลุ่มธุรกิจที่เป็น infrastructure เนี่ยทางด่วนไฟฟ้าน้ำประปาพวกเนี้ยมันเป็นของที่คนต้องกินต้องใช้แต่แน่นอนครับว่าใน moment ของการลงทุนที่มันมีความเป็นของความเป็นกองทุนหุ้นเนี่ยมันก็จะมีความผันผวนที่เราต้องเจอนะครับไม่ใช่ว่าเป็นกอง infra แล้วปลอดภัยนะครับกอง infra ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับอย่างช่วงที่กราฟตกหนักเนี่ยเป็นช่วง 2020 ที่เรียกว่าหุ้นมันตกกันทั่วโลก infra ก็หนีไม่พ้นเหมือนกันนะครับผมหรืออย่างช่วงปีนี้นะครับผมที่หุ้นตลาดหุ้นเนี่ยมีการผันผวนนะครับผมกอง infra ก็โดนผลกระทบเหมือนกันนะครับผมแต่จริงๆก็ต้องบอกครับว่าถ้าเราเทียบกับกลุ่ม asset class อื่นๆนะครับผมอันนี้เนี่ยผมลดกลุ่มกองทุน infra เหลือแค่เส้นสีม่วงกับเส้นสีออกแนวน้ำเงินม่วงๆน้ำเงินอ่อนแล้วกันนะนิดนึงนะฮะกองสีม่วงๆน้ำเงินอ่อนเนี่ยก็คือ Principal กับ SCB นะครับจะเห็นว่าในเชิงของ Return เนี่ยถ้าไปเทียบกับกองทุนหุ้นสีน้ำเงินเข้มนะครับผม TMB GQG นะครับสีน้ำเงินเข้มได้เห็นว่าในเวลา moment ของการ growth เนี่ยแน่นอนพวกกองทุนหุ้น infra เนี่ยไม่สามารถสู้กองทุนหุ้นที่เป็นหุ้น growth หรือหุ้นที่เป็นหุ้นอื่นๆได้แน่นอนนะครับผมแต่ว่าในเชิงของ protect downside ในแง่ของช่วงที่ตลาดมีความผันผวนปรับลงเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าภาพปีในปีนี้เลยเนี่ยเส้นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยลงมาค่อนข้างหนักแต่ว่าแก๊ง infra เส้นสีม่วงเนี่ยถือว่าโดนเบากว่าขณะที่เส้นสีฟ้าอ่อนเลยนะครับผมเส้นสีฟ้าสดใสอันนั้นเนี่ยเป็นตัว KT Property นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นกอง REIT นะครับบางคนอาจจะถามว่าแนะนำ infra อย่างนี้ REIT ใช้ได้ไหมอ่ะ REIT โอเคไหม REIT ก็เป็นตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับผมธีมการเปิดเมืองนะครับแต่แน่นอนว่า REIT ก็ยังมีความผันผวนที่มากกว่าตัว infra นะครับผมฉะนั้นเนี่ยใครต้องการหา asset ที่เอามาเน้นมีความเป็นหุ้นนะแต่ว่าก็ปลอดภัยระดับหนึ่งปลอดภัยมากกว่า REIT ก็เป็น infra เนี่ยแหละครับที่น่าจะหยิบใช้ในการเป็นสัดส่วนหนึ่งของพอร์ตถ้าจะบอกว่าเอามาลดความผันผวนของพอร์ตหน่อยสิเอา infra เนี่ยเป็นตัวช่วยได้นะครับผม ก็อันนี้อาจจะไม่เล่ารายละเอียดเยอะนะครับผมก็เป็นการเปรียบเทียบหุ้น 10 อันดับแรกของกอง infra ต่างๆนะอาจจะหยิบมาไม่ครบทุกกองนะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าของ SCB เนี่ยมีความกระจุกตัวเนี่ยก็พอสมควรนะหุ้น 10 ตัวแรกเนี่ยราว 40เกือบ 50% นะครับแต่ของ Principal เนี่ยตัวที่2เนี่ยอันตรงกลางด้านบนเนี่ยซึ่งมันจะเหมือนกับของ TMB แล้วก็ KKP นะครับแล้วเนี่ยผมจะถือให้มองรวมกันเลยแล้วกันนะครับก็จะเป็นกองหนึ่งที่มีความกระจุกตัวมากกว่าเพื่อนๆนะครับ10ตัวแรกเนี่ยซัดไปประมาณ 70% ของพอร์ตนะครับคือมีความกระจุกตัวใน infra ของเขาพอสมควรนะครับที่ตัวหนึ่งที่เหลือเนี่ยมีระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับผมคือ10ตัวแรกเนี่ยราวๆ 40% 30% นะครับผมทีนี้ในแง่ของเชิง geographic บ้างนะครับผมก็ต้องบอกครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยกอง infra ส่วนใหญ่ global infra ส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้าง overweight สัดส่วนไปทางฝั่ง North America หรือสหรัฐค่อนข้างเยอะนะครับผมก็จะมีของตัว Lazard ที่เป็นของ KKP TMB แล้วก็ Principal เนี่ยแหละที่มีความเป็นไปในทางฝั่งยุโรปมากกว่านะครับผมอันนี้ก็เป็น detail คร่าวๆเกี่ยวกับสัดส่วนที่เขาไปลงทุนนะครับผมทีนี้มองภาพรวมโดยสรุปนะครับผมในแง่ของ risk and reward เนี่ยครับผมก็เป็นอันหนึ่งที่ผมเอามาใช้แทบจะทุกสัปดาห์แล้วนะครับผมก็กราฟจุดแต่ละจุดคือกองทุนนะครับผมจุดที่อยู่บนๆคือจุดที่เป็นกองทุนที่ performance ค่อนข้างโดดเด่นกับเพื่อนนะครับจุดที่ไปทางขวาขวาคือจุดที่ความผันผวนสูงนะครับผมฉะนั้นเนี่ยยิ่งอยู่ซ้ายยิ่งผันผวนต่ำกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยครับกองที่เป็นไอตัวสามเหลี่ยมด้านซ้ายล่างเนี่ยของ Tisco เนี่ยเข้าตำราของความที่จะเป็นlower risk นะแต่ว่า lower return เพราะเขากระจายตัวค่อนข้างโอเคมากกว่าคนอื่นๆมีความเป็น fund of fund นะครับขณะที่ของ SCB เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เน้นเอาใจคนสายชอบ return เยอะๆนะครับใครที่ค่อนข้างเชื่อมั่น return ในอดีตเนี่ยก็มองว่า SCB เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ทำผลงานมาได้ค่อนข้างดีทางภาพระยะยาวแล้วก็ระยะสั้นนะครับผมขณะที่ 3 กลุ่มที่เกาะกลุ่มกันนะครับผมแก๊ง Principal TMB เนี่ยตัวเนี้ยก็ทำ return ได้เป็นรองลงมาจาก SCB นะแต่ว่าความผันผวนเนี่ยค่อนข้างแอบมากกว่านิดนึงฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาคุ้มในบริบทนี้ก็ SCB เป็นตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจ แต่ถ้าพออนุโลมใช้ได้ Principal TMB GINFA KKP ก็เป็นตัวที่มีความใช้ได้นะครับผมแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการอิงจากรายละเอียดข้อมูลของผลตอบแทนแล้วก็ความผันผวนในอดีตนะครับผมสิ่งหนึ่งก็ต้องย้ำกันครับว่าภาพในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมไอ้ผลตอบแทนในอดีตเนี่ยเอามาการันตีผลตอบแทนอนาคต SCB ปี 5 ปีที่แล้วเป็นที่ 1 แต่จะเห็นว่าภาพ 1 ปีที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้เป็นที่1นะครับผมฉะนั้นเนี่ยแต่มันก็พอจะบอกคร่าวๆได้ว่าเป็นกองทุนหนึ่งที่ทำ performance เนี่ยมีความสม่ำเสมอในเรื่องของการคงความสามารถในการบริหารจัดการนะครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้ว Principal กองที่เป็น ไอ้ global infra เนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งที่เอามาใช้ได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นทางเลือกหลักที่บอกว่าอ๋องั้นไม่เอาความผันผวนเน้นความปลอดภัยต่ำลงมาเอา infra ทั้งพอร์ตเลยก็อาจจะไม่ใช่นะครับเป็นมองว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยกระจายความเสี่ยงมากกว่านะครับผมอันนี้ก็มีเท่านี้เกี่ยวกับกอง infra ในการเปรียบเทียบกองนะครับผม